เราไปกันต่อนะคะที่จังหวัด อุดรธานีกันบ้างเรื่องที่หลายคนก็ให้ความสนใจกันอยู่นะคะว่าครอบครัวยากจนตายายเนี่ยค่ะที่เลี้ยงหลานนะคะแล้วมีหลานหนึ่งขวบเนี่ยบอกไม่ไหวแล้วใครก็ได้มาอุปการะหน่อยยอมที่จะเป็นตายายใจร้าย
อืม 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 อืม
ไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าผู้ว่าอุดรงานนี้ขอลงตรวจสอบด้วยตัวเองเลยค่ะ ผู้ราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะพร้อมหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่ให้กำลังใจและให้การช่วยเหลือตายายที่อำเภอทุ่งฝนหลังประกาศออกสื่อนะคะหาคนเลี้ยงหลานสาววัยหนึ่งขวบเพราะฐานะยากจนรับภาระไม่ไหวค่ะ ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะนายราชันซุ่นหัวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางนงลักษณ์ซุ่นหัวนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวตายายเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบสองเดือนและเด็กชายอายุสิบขวบซึ่งประกาศออกสื่อนะคะหาคนเลี้ยงหลานหน่อยค่ะ
อืม
โดยในครั้งนี้นะคะก็มีนายอำเภอทุ่งฝนพัฒนาการจังหวัดอุดรธานีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีสาธารณสุขอำเภอทุ่งฝนนายกเทศมนตรีตำบลนาชุมแสงและผู้บริหารท้องถิ่นนะคะโอ้มากันครบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ลงพื้นที่นะคะนำทั้งเงินถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็นไปมอบให้ก่อนนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและรับทราบปัญหาความต้องการนะคะซึ่งท่านผู้ว่าค่ะกำชับส่วนราชการในพื้นที่นะคะให้การช่วยเหลือและหาทางแก้ไขปัญหาส่วนด้านการประกอบอาชีพของตายายนะคะเพื่อให้คุณภาพชีวิตครอบครัวดีขึ้น จะได้สามารถดูแลหลานให้มีพัฒนาการที่ดีตามช่วงวัยและได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมค่ะพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมอีกด้วยค่ะ
มีญาติแท้ๆ มีสายเลือดที่ดูแลก็
อืม
ย่อมจะอุ่นใจกว่าสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านของนายพลกฤษเรืองสุขใสนายอำเภอทุ่งฝนก็ได้กล่าวว่า จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ พบว่านางสาวสุชาวดี ขอสงวนนามสกุลนะคะ อายุ หกสิบห้า ปี เป็นยายของเด็กค่ะ ครอบครัวเนี่ยมีฐานะยากจน คุณยายมีลูกสองคนค่ะ คนโตเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็แม่ของเด็กเนี่ย
อืม
โดยคุณยายก็มาอาศัยอยู่กับตาเลี้ยงของเด็กได้ระยะหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จากที่เราเห็นนะคะ สภาพบ้านเราจะเห็นว่าเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ทั้งหลังคาแล้วก็หน้าต่างเนี่ยมุงด้วยสังกะสี
อืม
สภาพก็ไม่มั่นคงแข็งแรงค่ะ แล้วก็ทรุดโทรมด้วย โดยทั้งคุณตาคุณยายนะคะ
ค่ะ
อาศัยเพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ สามร้อย บาท แล้วก็เงินจากหลานสาวคนโตนะคะ ที่ส่งมาให้เพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
อืม
ส่วนแม่ของเด็กนะคะ ที่ฝากหลานสองคนไว้เนี่ยมีลูกหกคนด้วยกัน
อืม
คุณแม่นะคะ เดินทางไปรับจ้างตัดอ้อยตามต่างจังหวัดค่ะ ก็ได้ส่งลูกชายคนที่สี่ อายุ สิบ ขวบกับลูกสาวคนสุดท้ายคือคนที่หก อายุ หนึ่ง ปี สอง เดือน มาให้คุณตาคุณยายเลี้ยงค่ะ
อ่า
ส่วนคนที่สองกับคนที่สามเนี่ยอยู่กับปู่ย่า ลูกคนที่ห้าเนี่ยอยู่กับแม่ของเด็กเองนะคะ ซึ่งจากการประสานทางโทรศัพท์กับลูกสะใภ้หรือว่าภรรยาของบุตรชายคนโตเนี่ยก็แจ้งว่ายินดีรับเด็กทั้งสองคนไปอุปการะค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องหารือกับแม่ของเด็กแล้วก็ยายของเด็กก่อน ซึ่งทางลูกสะใภ้นะคะหรือว่าภรรยาของบุตรชายคนโตเนี่ยจะมาเยี่ยมบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
อืม จริงๆก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับญาติดีที่สุดนะคะ
อืม
คือในเมื่อน้องๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนี่ยค่ะ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะคะยื่นมือเข้ามาตรงนี้
ค่ะ
แต่ก็อาจจะเป็นได้จากเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
อืม
ดีที่สุดก็คือต้องเป็นครอบครัวนี่แหละที่ต้องช่วยกัน
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็น
เนาะ อืม
ข่าวดีค่ะข่าวดีที่ทางภรรยาของลูกชายคนโตหรือว่าลูกสะใภ้ของบ้านเนี้ยเดี๋ยวจะรับหลานไปเลี้ยงดูไปอุปการะต่อไปนะคะ
อืม ค่ะ